ธารน้ำใจคนไทยยังคงหลั่งไหลไปพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT ของเราค่ะก็ยังเป็นสื่อกลางนำน้ำใจจากคนไทยส่งถึงมือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะเช่นเดียวกับวันนี้ค่ะที่มีประชาชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆนำอาหารและก็สิ่งของจำเป็นมาร่วมบริจาคจำนวนมากค่ะ ประชาชนและผู้แทนจากทางองค์กรหน่วยงานต่างๆนะคะได้ร่วมนำสิ่งของมาบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT ที่ยังคงเปิดรับความช่วยเหลือและส่งตรงถึงมือประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ไปเยี่ยมครัวกลางของทางกองทัพไทยนะคะและยังพบว่ายังคงขาดแคลนกล่องบรรจุอาหารจึงขอรับบริจาคเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีคุณอโนชาฉลาดปรุนำกล่องพลาสติกบรรจุอาหารทั้งสิ้นกว่า 800 ชุดมาร่วมมอบด้วยค่ะ ขณะที่นางอุไรตั้งอุดมมงคลในนามของกลุ่มเสบียงบุญกรุงเทพมหานครก็ได้นำสิ่งของมามอบให้กับทางศูนย์รับบริจาคของทาง NBT เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะก็มีการนำไม้ถูพื้นเพื่อใช้ทำความสะอาดบ้านเรือนเนื่องจากได้มีการพูดคุยกับทางผู้ประสบภัยว่าอุปกรณ์ความสะอาดนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในขณะนี้รวมถึงปัญหาหนี้สินค่ะที่อยากทางให้ภาครัฐนั้นให้การช่วยเหลือกับทางผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
เพื่อนบอกว่าคือเขาต้องการที่ทำความสะอาด เพราะว่าตอนนี้ ประชาชนเริ่มทยอยกลับเข้าบ้านตัวเอง ดังนั้นเครื่องมือทำความสะอาดเนี่ยพวกไม้ถูพื้นแปรงถูพื้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ จริงๆเขาแจ้งมาต้องการตัวที่สำหรับฉีดด้วยซ้ำซึ่งตรงนั้นในตัวสำหรับฉีดนั้นก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทีเดียว เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งอันนี้ไปก่อนละกัน จริง ๆ เมื่อวานสั่งไปเยอะแต่ว่ามันได้มาแค่นี้ ก็เลยส่งอันนี้ไปก่อนค่ะค่ะ
และในส่วนของการคุยกับเพื่อนที่ในพื้นที่กำลังใจเขาเป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้หลังจากที่เหตุการณ์เกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติ
อ๋อเขาบอกว่าตอนนี้คือมันค่อนข้างแย่มากเลย แต่ว่าทีนี้คือหลาย ๆ ภาคส่วนก็พยายามระดมที่จะเข้ามาช่วยเหลือพวกเขา แต่ว่าก็คือสิ่งที่เขาต้องการณเวลานี้เขาต้องการอยากจะให้รัฐช่วยปลดหนี้ <laughs> ที่สำคัญตอนนี้เพราะว่าทุกคนมีภาระหนี้กันเยอะแยะ
นอกจากนี้นะคะนางสาวยิ่งพรอินศรีชื่นจากบริษัท Legal Clinic and Education จำกัดก็ได้มาบริจาคเสื้อผ้าและกระเป๋าพร้อมเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศส่งต่อน้ำใจถึงผู้ประสบภัยผ่านทาง NBT เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ในนามของคลินิกกฎหมายแรงงานนะคะบริษัท Legal Clinic and Education วันนี้ก็ได้นำสิ่งของเสื้อผ้านะคะแล้วก็กระเป๋ารองเท้ามาบริจาคนะคะก็เชิญชวนเพื่อนพี่น้องนะคะที่มีกำลังทรัพย์นะคะหรือว่ามีสิ่งของที่ยังสภาพดีใช้ได้นะคะมาร่วมกันส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัย โดยสามารถนำสิ่งของของท่านนะคะมาบริจาคได้ที่สถานีโทรทัศน์ NBT วิภาวดีนะคะข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยอื่นๆหน้ากากอนามัยนะคะสามารถนำมาได้เพื่อส่งต่อ ของพวกนี้ให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนพี่น้องที่ประสบอุทกภัยต่อไปค่ะ
ค่ะเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะเพราะว่ากระเป๋าเสื้อผ้าก็จำเป็นมากน้องๆนักเรียนที่กำลังสอบแกดแพทในช่วงกลางเดือนนี้ก็จำเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันนะคะเช่นเดียวกับทางผู้แทนบริษัท PSG Intertrade จำกัดผู้ประกอบการธุรกิจอะไหล่รถยนต์มาบริจาคน้ำดื่มและอาหารแห้งค่ะรวมถึงนายธีรดาสุภพฤกษพงศ์นำสเปรย์แอลกอฮอล์และเสื้อผ้าใหม่มามอบให้กับผู้ประสบภัยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ทาง NBT จะขนส่งผ่านทางสายการบินนกแอร์เพื่อให้ถึงมือผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุดค่ะ กรมประชาสัมพันธ์สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยผนึกกำลังครั้งใหญ่กับภาคีเครือข่ายได้แก่ MCOT สภากาชาดไทยกองบัญชาการกองทัพไทยและสายการบินนกแอร์จัดตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ตามนโยบายของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมบริจาคได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT นะคะถนนวิภาวดีรังสิตก็คือตึกข้างหน้าเลยนะคะก็มาบริจาคได้ทุกวันค่ะเรายินดีนะคะเปิดรับบริจาคตั้งแต่ช่วงเวลา
ค่ะ
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ที่ต่างจังหวัดก็สามารถบริจาคได้ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดและสำนักงานประชาสัมพันธ์หรือว่าสามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 045-304-6370 ค่ะ